ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีชวด ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ มีดาวอัปมงคล โคจรเข้ามาในเรือนชะตา จึงอาจส่งผลทำให้เกิดเคราะห์ภัย เลือดตกยางออกได้ ดังนั้นท่านจึงต้องระมัดระวังการหยิบจับของมีคมต่างๆให้มาก ส่วนด้านการงานช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะราบรื่น มีภาวะกดดันมารุมล้อม ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จึงมีอุปสรรคและปัญหาต่างๆ แทรกซ้อนเข้ามาอยู่เสมอ ด้านการงาน ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมากมายมาขวางกั้น ทำให้การงานต่างๆ ล่าช้า ไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ดังนั้นจึงไม่ควรท้อถอยยอมแพ้ ต้องหมั่นเตือนตนเองว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น จึงต้องเพิ่มความมุมานะอุตสาหะ และขยันหมั่นเพียรให้มากขึ้น เพื่อปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และเตรียมความพร้อม เพื่อรอโอกาสที่ดีที่จะเข้ามาในอนาคต ด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้ยังคงตกต่ำลงอีก จึงไม่ควรลงทุนทำกิจการใดๆในช่วงนี้ รวมทั้งต้องรู้จักจับจ่ายใช้สอยเงินอย่างชาญฉลาด ไม่สุรุ่ยสุร่าย และต้องรู้จักควบคุมงบประมาณการใช้จ่ายต่างๆ ให้รัดกุม นอกจากนี้จงอย่าปล่อยให้ความโลภเข้ามาครอบงำจิตใจ จะได้ไม่หลงกลอุบาย ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ จนทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไป ด้านสุขภาพ เดือนนี้ยังไม่ค่อยดีนัก จึงไม่ควรหักโหมทำงานหนักเกินกำลัง และต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆเป็นพิเศษ โดยเฉพาะของมีคมและเครื่องมือต่างๆ หากจำเป็นต้องใช้ก็ควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อีกทั้งต้องออกห่างจากการทะเลาะวิวาท โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างเด็ดขาด ด้านความรักเดือนนี้ไม่ค่อยจะราบรื่น อาจจะมีเรื่องขัดแย้งหมองใจ และความคิดเห็นไม่ตรงกัน จึงต้องมีความอดทนอดกลั้น พูดคุย ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุผล